ก็กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ สำหรับผมนะครับ สมชายแอปพารวยนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาบอกให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมทราบนะครับว่า เว็บนี้เขาปิดปรับปรุงเฉยๆนะครับ ไม่ได้ปิดเว็บหนีนะครับ หรืออะไรนะครับ เพราะ ลูกค้าของผมนะครับ เล่นได้นะครับผมแล้วถอนได้จริงนะครับ สำหรับผมก็เล่นมาผมก็ถอนไปแล้วนะครับ หลักแสนกำลังจะเข้าหลักล้านนะครับผมแล้วก็มีลูกค้านะครับ ประมาณ 5 คนถึง 6 คนนี่แหละครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ถอนไปหลักหมื่นนะครับ แล้วก็ลูกค้าอีก 3 คนนะครับ ถอนไปหลักแสนครับ แล้วอีก 1 คนนะครับ ถอนหลักล้านนะครับผมสำหรับเว็บนี้นะครับ ใครสนใจนะครับที่จะมาเล่นเว็บเดียวกันกับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมแต่ช่วงนี้นะครับยังไม่สามารถเข้ามาสมัครหรือเล่นหรือฝากถอนอะไรได้นะครับ เพราะว่าเว็บเขาปิดปรับปรุงนะครับ เนื่องจากไวรัสนี่แหละครับผมอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ผมติดต่อไปนะครับ เขาก็บอกว่าเว็บปิดปรับปรุงอยู่นะครับ แต่ ยังไม่ทราบว่าสามารถ เปิดได้วันไหนนะครับ แล้วเขาจะแจ้งให้ทราบอีกที ผมก็จะแจ้งให้ ลูกค้าผมทราบอีกทีนะครับผม สำหรับเว็บนี้นะครับผมก็ แจกเครดิตฟรีนะครับ100 บาทนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เปิดบัญชีกับเว็บนี้นะครับผม สามารถรับเครดิตฟรี 100 บาทง่ายๆครับ เพียงแค่กดรับแค่นั้นนะครับ ไม่ได้แชร์หรืออะไรทั้งนั้นนะครับผม สำหรับรับเครดิตฟรีนะครับ ท่านเล่นได้ 1,000 บาทนะครับผมท่านสามารถถอนได้แค่ 100 นะครับ เพราะว่ามันเป็นเครดิตฟรีนะครับผม แต่สำหรับท่านใดนะครับที่เป็นเครดิตฝากนะครับผม เล่นได้เท่าไหร่ถอนได้เท่านั้นครับผม สามารถถอนขั้นต่ำได้ 300 บาทนะครับไม่มีจำกัดนะครับผมท่านจะถอนเป็นร้อยล้านพันล้านท่านถอนได้นะครับผมไม่มี โกงไม่มีอะไรนะครับสำหรับลูกค้าผมเล่นได้หลายคนแล้วนะครับผม ครับสำหรับ ผมก็ได้ติดต่อเขาไปแล้วนะครับผมผมติดต่อเขาไปแล้วนะครับ เขาก็ นี่เลยครับผม นะครับผมติดต่อไปนะครับเขาก็ปิดปรับปรุงนะครับ เนื่องจากไวรัสนะครับผมสำหรับนะครับลูกค้าที่เล่นเว็บนี้นะครับผมที่มีเครดิตค้างอยู่ในเว็บนะครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ เพราะว่ายอดเงินของท่านนะครับ เขาจะเก็บไว้ให้ท่านนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะปิดเว็บหนีหรืออะไรนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าผมหลายท่านนะครับที่ถอนไปนะครับ ยอดถอนนะครับสำหรับลูกค้าผมก็ประมาณ 78 ล้านนะครับผมนี่ เล่นง่ายนะครับ แล้วได้จริงครับเงินชัวร์นะครับผม สำหรับนะครับถ้า สามารถ ไช้บริการได้วันไหนเวลาไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ เพื่อ ไม่ให้นะครับตกข่าวหรืออะไรนะครับผมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะเล่นนะครับ เว็บนี้นะครับเว็บเดียวกันกับผมนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับผม สำหรับนะครับท่านใดนะครับที่ กลัวว่าเขาจะปิดเว็บนี้นะครับไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าถ้าเขาจะปิดเว็บนี้เขาปิดตั้งแต่ท่านแรกแล้วครับผมที่เขาเล่นได้นะครับผม สำหรับผมนะครับผมสมชายแอปพารวยนะครับก็มาบอกให้ พี่ๆน้องๆผมทราบนะครับให้ลูกค้าผมทราบว่าเว็บปิดปรับปรุงเฉยๆไม่ได้ปิดเว็บหนีหรืออะไรนะครับผม สำหรับผมสมชายแอปพารวยนะครับก็ ขอ กราบไว้ เพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับเมื่อเว็บ สามารถไช้บริการได้นะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดนะครับว่าเว็บเราเนี่ยสามารถไช้บริการได้วันไหนนะครับผม ครับขอบคุณมากนะครับบาย